ธรรมะทะลุโลก ของท่านพ่อลี ธัมมธโร ธรรมบรรณาการในงานบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีร์เมธาจารย์ หรือท่านพ่อลี ธัมมธโร ครบรอบวันมรณภาพปีที่ 46 เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2550 ณ วัดอโศการาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เรื่องที่ 1 คิดแบบท่านพ่อลี หลักคิดหาเหตุผล ความเชี่ยวชาญ กล้าหาญ เข้มแข็ง และแววแห่งปัญญา คืออุปนิสัยของท่านพ่อลี ธัมมธโร ท่านมีนิสัยที่แตกต่างจากคนทั่วๆไป ราวฟ้ากับดิน ท่านช่างคิด คิดทะลุปรุโปร่ง ช่างพินิจพิจารณา ช่างชอบไตร่ตรองด้วยปัญญา เพราะนี่เป็นส่วนแห่งบุญที่ก่อตัวจนกลายมาเป็นท่าน ท่านเป็นผู้มีบุญหนุนส่งให้มาเกิด ย่อมมีความคิดที่แตกต่างออกไป จากนิสัยของคนทั่วไป ท่านทำอะไรมักจริงจังเด็ดขาด เพราะบุพเพชาติท่านเอาความดีเติมใส่ในจิตใจไว้มาก ดังคำที่ว่า สุขเป็นผลมาจากการทำความดี ผลแห่งการกระทำความดีย่อมสอดคล้องกับเหตุผล ทำให้เกิดปัญญา เมื่อสองขาท่านยืนหยัดมั่นคง จึงมองเห็นทางที่ยาวไกลได้ใกล้ตั้งแต่วัยเด็ก ในวัยเด็กท่านมีนิสัยที่แปลกแตกต่างจากเด็กทั่วไป บางทีต้องถูกผู้ใหญ่ดุด่าว่ากล่าวอยู่บ่อยๆ และคิดว่าท่านเป็นคนอวดดี แต่แท้จริงแล้ว ท่านมีดีที่จะอวดมากกว่า เมื่ออายุ 11 ปี ท่านมีความคิดแตกต่างจากคนทั่วไปว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ท่านจะทำไม่ได้ ยกเว้นเรื่องเดียวที่ท่านจนใจเป็นที่สุด นั้นคือ เลือดในอกของแม่ที่ท่านดื่มเข้าไปเท่านั้น ที่หามาตอบแทนให้ไม่ได้ พออายุ 15 ปี ท่านมีคติธรรมฝังแน่นในหัวใจ 3 อย่าง คือ 1. ในจำนวนคน 80 หลังคาเรือนในหมู่บ้านเดียวกันนี้ ท่านจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียบหัวแม่ตีนเด็ดขาด 2. ในบรรดาคนที่เกิดในปีเดียวกัน ท่านจะไม่ยอมแพ้ใครในเชิงหาเงิน 3. ถ้าอายุไม่ถึง 30 ปี จะไม่ยอมมีเมีย และจะต้องเป็นคนเลือกเอง อายุ 19 ปี ท่านมีความคิดที่แตกต่างจากหนุ่มทั่วไปว่า คนที่เป็นบ่าวเขา ก็เพราะตัวไม่มีอำนาจที่จะเป็นนายเขา ส่วนคนที่เขามีอำนาจ เขาก็สามารถชี้นิ้วให้คนอื่นทำอะไรอะไรก็ได้ ถ้าเราไม่สร้างอำนาจให้มีในตัวแล้ว เราก็จะต้องเป็นบ่าวเขาตลอดไป เป็นทาสกิเลสตัณหา เราสะสมความดีในตัวเพื่อให้ได้ธาตุกายสิทธิ์ คือมโนมยิทธิ ถ้าเราเป็นนายมีอำนาจใช้เขาได้ เราก็จะได้นั่งนอนสบายปลอดภัย คุณความดีเกิดขึ้นได้ทางจิตใจ ถ้าใจไม่ดี ความดีทางกายกับความดีทางวาจา มันก็ไม่ดี ความดีเห็นได้ง่ายที่สุด แต่มันเกิดได้ยากที่สุดเช่นกัน พออายุ 20 ปี ท่านคิดไปไกลทะลุโลกว่า ได้เวลาบวชแล้ว การบวชเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และปลอดภัยที่สุด ท่านเทียบความรักของพ่อแม่กับความรักที่พระพุทธเจ้ามีให้เหล่าพระสาวกอย่างน่าสนใจว่า พ่อแม่นั้นถึงแม้ว่าจะรักเราสักเพียงไร ก็ยังมีเวลาที่โกรธเกลียดลูกในบางขณะ แต่พระพุทธเจ้านั้น นับแต่วันที่พระองค์ได้ตรัสรู้จนถึงวันเสด็จปรินิพพาน ท่านไม่เคยโกรธเกลียดลูกศิษย์คนหนึ่งคนใดเลย เหตุนั้นพ่อแม่ของเรา ก็ไม่ดีเลิศเท่าพระพุทธเจ้าได้ พระองค์ได้มีพระหฤทัยเมตตาสงสารพวกเราจริงๆ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ถ้าหากเราตกนรกหมกไหม้แล้ว พระพุทธเจ้าก็มาโปรดได้ยากนัก พ่อแม่ที่รักเรามากปานชีวิต ก็ช่วยไม่ได้ คนที่จะช่วยได้ก็คือตัวของเราเอง อย่ากระนั้นเลย เราจงทำตัวของเรา ให้เป็นที่พึ่งแก่ตนดีที่สุด ที่พึ่งนั้นคืออะไร คือการออกบวช เราออกบวชแสวงหาทางพ้นทุกข์ ตามอย่างพระพุทธเจ้าจะดีกว่า เมื่อบวชแล้วท่านคิดว่า เราเป็นพระกินข้าวชาวบ้านเขา ข้าวจะเข้าปากก็ให้คิดยาวๆ ให้คิดว่า ข้าวนี้ชาวบ้านเขาได้มาด้วยวิธีใด ก่อนสุกมีความเป็นมาอย่างไร เช่น ต้องหุง ต้องหา ต้องเก็บ ต้องเกี่ยว เป็นต้น กว่าจะมาถึงบาตรเรา ต้องลำบากไม่ใช่น้อย เมื่อคิดได้เช่นนี้ ท่านจึงเตือนตนเองว่า เรากินข้าวเขา เราต้องทำตัวให้ดี เมื่อท่านได้พบกับท่านพระอาจารย์มั่น ประสบความสมหวังในชีวิตแล้ว ก็ย้อนกลับมาบ้านเกิด ได้พูดกับโยมพ่อว่า อาตมาได้พบกับท่านพระอาจารย์มั่นแล้ว เป็นที่พอใจในชีวิต อาตมาจักไม่กลับมาตายบ้านนี้อีก ทรัพย์สินเงินทองของโยม ต่อแต่นี้ไป จะไม่มาเกี่ยวข้องตลอดชีวิต โยมป้าของท่านได้ฟังดังนั้น ก็พูดตำหนิว่า ท่านจะเกินไปละมัง ท่านตอบไปว่า ถ้าฉันสึกมา ฉันมาขอข้าวป้ากิน ขอให้ป้าเรียกฉันว่าสุนัขก็แล้วกัน ท่านตัดสินใจว่าจะบวชตลอดชีวิต และจะไม่ยอมจนในเรื่องชีวิต และมีคติธรรมที่ยิ่งใหญ่ไว้ในใจอยู่ว่า เกิดมาเป็นคน ต้องพยายามไต่ขึ้นอยู่บนหัวใจคน บวชเป็นพระ ต้องพยายามไต่ขึ้นไปอยู่บนหัวใจพระให้ได้ และมีมโนปณิธานที่เด็ดขาด และมุ่งมั่นสูงสุดว่า จะให้เลือดทุกๆหยดในร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เป็นไปเพื่อกิจพระศาสนา ไม่ว่าจะเป็นบนฟ้าหรือใต้ดิน ก็จะต้องขอสู้ถวายหัว จนสุดชีวิต ท่านพ่อลีท่านได้กล่าวตอกย้ำในเรื่องการบวชของท่าน เพื่อเป็นทิฏฐานุคติ แก่อนุชนรุ่นหลังเพิ่มเติมว่า ที่ท่านบวชไม่สึกนี้ เพราะท่านกลัว กลัวความแก่ กลัวความเจ็บ และกลัวความตาย บวชจนมันไม่รู้จักคำว่า แก่ เจ็บ ตาย ทำความภาคเพียร ภาวนาไปให้มันเห็นร่างกายนี้ ไม่มีสาระสำคัญอะไรเลย มันจะแก่ก็แก่ไป มันเจ็บ ก็เจ็บไป มันจะตายก็ให้ตายไป ไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อน อาลัยอาวรณ์กับซากมนุษย์ การที่เราทำสมาธิ ก็เหมือนการสะสมเมล็ดพันธุ์ผักไว้ เมื่อมันแก่จัด พอถูกน้ำเข้า มันก็จะแตกกิ่งก้านสาขา เป็นต้น เป็นดอก เป็นใบ เรามีสมาธิเป็นพื้นฐานสั่งสมไว้ พิจารณาก็เกิดปัญญา รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งด้านโลก ด้านธรรมได้ง่าย สอนจิตฝึกใจให้รู้ว่า อะไรเป็นธาตุ ขันธ์ อายตนะ ทุกๆส่วนของร่างกาย จนเราไม่ต้องกลัวแก่ กลัวเจ็บ กลัวตายอีกต่อไป เหมือนเราโตขึ้น ความเป็นเด็กมันก็หายไปเอง จะไปกังวลหวังในเรื่องอดีตที่ผ่าน อนาคตที่ยังไม่ถึง ให้ใจเร่าร้อนทำไม เพราะอะไร เมื่อเราสู้มาถึงขั้นนี้แล้ว เราจะไม่เห็นว่าร่างกายนี้เป็นของสำคัญมีสาระแก่นสารอะไรเลย พระพุทธองค์ทรงมุ่งประสงค์ให้ปฏิบัติทางจิตใจเป็นข้อใหญ่ ใครไม่ปฏิบัติตาม เรียกว่า ไม่รัก ไม่เคารพในพ่อของตนเลย พระพุทธเจ้านั้น ทรงมีพระคุณยิ่งใหญ่กว่าพ่อแม่เพียงใด ถ้าเราไม่ทำตามคำสอนของพระองค์ ก็เท่ากับเราหลอกท่าน คนที่หลอกพ่อของตนจะเจริญงอกงามไพบูลย์ในทางธรรมได้อย่างไร ท่านพ่อลีท่านกล่าวถึงความมุ่งมั่นของท่านเพิ่มอีกว่า คราวที่ธุดงค์อยู่ทางภาคเหนือ ติดตามหาท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านกินใบไม้บนยอดเขาต่างข้าว เพราะท่านตำหนิตัวของท่านเองว่า ยังไม่ดีพอ เมื่อมันยังดีไม่พออย่างที่ใจหวัง ให้มันเป็นบุ้งเป็นหนอนไปเสียเถิด อย่าสมควรกินข้าวของชาวบ้านเขาเลย ท่านสอนใจเตือนตัวเอง พูดกับตัวเองว่า มาบวชอยู่ป่าแล้ว ก็ยังคิดถึงคนนั้น รักคนนี้ เกลียดคนโน้นอยู่ มึงมันเลวอย่างนี้ มึงอย่ากินข้าวของเขาหนา ถ้ามึงไม่ดีเป็นผู้เป็นคนแล้ว ก็อย่ากลับไปให้เขาเห็นหน้าอีก ทิ้งร่างกายตายมันอยู่ในป่านี้แหละ ท่านพ่อลีท่านชอบท่องเที่ยววิเวก ไปตามป่าเขาเพียงรูปเดียว สละตายเพื่อการปฏิบัติธรรมหลายครั้ง ท่านให้คติเป็นข้อคิดในการเดินทางของท่านว่า ท่านไม่คิดว่าจะตั้งตัวเป็นคนบ้านนั้น เมืองนี้ วัดนั้นวัดนี้ ดังนั้นจึงเที่ยวสัญจรไปทั่วทุกหนแห่ง เหมือนแมลงผึ้งบินโฉบไปดูดรสหวานจากเกสรดอกไม้ แล้วก็บินลับจากไป โดยไม่อาลัย และไม่ทำให้ดอกไม้นั้นชอกช้ำ ท่านเล่าว่า ได้ตั้งใจจะศึกษาหาความรู้จากคนทั้งโง่และฉลาด จะสั่งสอนคนทุกจำพวก ตลอดจนคนมิจฉาทิฏฐิ เหมือนกับน้ำฝนซึ่งตกลงมาให้เป็นประโยชน์ ตลอดทั้งคน สัตว์ ต้นไม้ ดิน หญ้า คนใดที่เขาโง่กว่าเราเรา ก็เป็นครูเขา ถ้าเขาฉลาดกว่าเราเรา ก็ยอมเป็นศิษย์เขา เราไม่ควรคิดว่าเราจะโง่ไปทุกๆอย่าง และฉลาดไปทุกๆอย่าง สิ่งที่เราโง่ก็มี สิ่งที่เราฉลาดก็มี ฝรั่งเขาศึกษาวิชาจากพืชจากสัตว์ เขาก็ยังสามารถนำความรู้มาใช้เป็นประโยชน์ได้เป็นอันมาก พระพุทธเจ้าเอง บางอย่างพระองค์ก็ยังทรงศึกษา แม้จากสัตว์ซึ่งพูดไม่ได้ ฉะนั้น จิตต้องเปลี่ยนที่ เหมือนกับเราเปลี่ยนอิริยาบถจึงจะอยู่ได้ อยู่ท่าเดียวที่เดียวก็มีแต่คนตายเท่านั้น คนเป็นๆต้องย้ายไปโน่นบ้างนี่บ้างเป็นธรรมดา เหมือนกับเวลาเราอยู่ที่วัด เห็นแมว เราก็รู้สึกอย่างหนึ่ง เฉยๆ ธรรมดาธรรมดา เวลาเราไปอยู่ป่าเห็นเสือ เราก็รู้สึกไปอีกอย่างหนึ่ง กลัวตาย ตัวสั่น ความขี้ขลาดตาขาวปรากฏ ต้องพึ่งสมาธิภาวนา ไม่งั้นเป็นบ้าตาย ความรู้สึกทั้งสองอย่างนี้แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน แล้วท่านพ่อลี ท่านก็เล่าต่อให้สานุศิษย์ฟัง พร้อมเปรียบเทียบความคิดของท่าน ที่เกี่ยวการบวช และการออกธุดงค์ไปอยู่ป่าว่า คนที่บวชแล้วไม่เคยออกป่าเลย ก็เหมือนกินข้าวสุกที่ไม่มีแกง คนที่บวชแล้วเดินธุดงค์แสวงหาที่วิเวก ย่อมได้ดื่มด่ำรสของพระสัทธรรม เปรียบเหมือนบุคคลที่กินข้าวสุกมีกับแกงด้วย ตัวอย่างง่ายๆในหลักธรรมชาติ เช่น ไก่ป่า มีลักษณะต่างกับไก่บ้าน คือตาไว หางกระดก ขันสั้น ปีกแข็ง ลักษณะการเหล่านี้เกิดขึ้นจากความระวัง ส่วนไก่บ้าน มีหางตก ตาตก ปีกอ่อน ขันยาว ลักษณะเหล่านี้ย่อมเป็นเหยื่อของเสือดาว ถ้าอยากพิสูจน์ตัวเอง ลองไปอยู่ในป่าช้าผีดิบคนเดียว จะได้เห็นตัวเอง ถ้าเราทำจริง อยู่ได้จริง ก็จะเกิดความวิเศษขึ้นมาจากการปฏิบัติ จักได้เห็นอานิสงส์ของความดีนั้นว่า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นี้ มีความสามารถขจัดทุกข์ได้จริง กำจัดภัยได้จริง และกำจัดโรคได้จริงเพียงใด ความดีที่เราได้ทำด้วยกายวาจาใจ หมั่นภาคเพียรพยายามประกอบให้มีขึ้น เจริญงอกงามไพบูลย์ขึ้น แล้วก็มีความสุขกายสุขใจทุกขณะที่ยืนเดินนั่งนอน นี่แหละท่านทั้งหลาย ชีวิตชีวิตหนึ่งที่เป็นแบบอย่างได้ อย่างเยี่ยมยอด ทำทำจริง รักรักจริง สู้สู้จริง เห็นเห็นจริง ไม่หลอกลวงตัวเองและบุคคลอื่น เป็นคนดีเองมาตั้งแต่ยังไม่เกิด ชีวิต คติธรรม และปฏิปทาของท่านพ่อลี ซึ่งนำมาเล่าเพียงน้อยนิด เป็นชีวิตที่ท้าทายจริงๆ บางทีเราฟังแล้วยังไม่อยากจะเชื่อว่า คนคนหนึ่งสามารถมีความคิดละเอียดอ่อนละมุนละไม และการกระทำได้ถึงเพียงนี้ แต่สิ่งนี้ได้มีได้เป็นไปแล้ว นึกนึกแล้ว อัดอั้นตันอยู่ในหัวอก ทั้งอยากจะหัวเราะและร้องไห้ปะปนกันไป การที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่อย่างพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ และอย่างท่านพ่อลีนี่ มันช่างยากเสียจริงๆ เบื้องหลังของท่านกรำศึกยิ่งกว่าพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เพราะพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ออกรบ ยังมีทหารเอกเคียงข้างห้อมล้อมเป็นหมื่นเป็นแสน แต่นี่ท่านออกรบเพียงผู้เดียว และรบกับกิเลสร้ายที่มองไม่เห็นตัวได้ง่ายๆ และไม่ทราบว่ากองทัพของมันซุ่มซ่อนตัวอยู่ที่ใด ในซอกหลืบใด ในกายวาจาใจเรา แต่ท่านก็ยังอุตส่าห์กำชัยชนะมาได้ ช่างสุดยอดเสียจริงๆ เรื่องคิดแบบท่านพ่อลีก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านสามารถติดตามรับฟัง ธรรมะทะลุโลกของท่านพ่อลีได้ทางช่องสาระธรรม ขอขอบคุณทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ